เขียดหน่อยพี่น้องว่าจะเป็นเขียดหน่อยเขียดหน่อยเขียดที่เพิ่น หั่นอ้าถั่วหนูนา พี่น้องผู้ใดอยากได้หนูนาครับผมนี่ขายเป็นโตบ่ครับนานี่ ขายเป็นขายเป็นโต
ร้อยหนึ่งจ้ะตัวใหญ่
โอ้ตัวหน่อยหนึ่งร้อยบาทพี่น้องตัวใหญ่ ร้อยห้าสิบบาทครับผมหนูนามันเป็นหนูป่าหนูธรรมชาตินะครับผมขายอย่างไรมาเอาเลยพี่น้องตลาดนัดบ้านนาครับผมของอยู่ของกินพี่น้องอาหารแบบอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม ไข่มดแดงก็หลายดิไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดงเป็นจานว่าจะเป็นเท่าครับผมส่วนนั้น เป็นเท่าเป็นไข่มดแดงยังสดๆหน่วยใหญ่แห้งเลยพี่น้อง
ไข่มดแดงถาดละร้อยจ้า
โอ้ยเพิ่นว่าจะเป็นน้องงัวครับผมน้องงัวอะโวคาโดครับผมส่วนทาง ปลาคาขิงครับผมบักหอย ข้างหน้านะครับผมว่าจะเป็นนั่งจักจั่นครับผมส่วนทางนี้ หนังเข้มพี่น้องหนังเข้ม หนังเข้มเป็นมัดเหมือนใหญ่ๆเลยครับผม โอ้ยพี่น้องไข่สาครับผมเต็มกระมังเลยผู้ใดเคยกินพี่น้องนี่น้องเพิ่น ไข่สาเพิ่นจะเป็นแมงแคงคอครับ กระปูแดงยังมีอยู่พี่น้องเลยกระปูแดงเพิ่นว่าจะเป็นกระปูแดงกระปู ที่เพิ่นลวกมาแล้วก็มีกระปูแดงบักกะบก มากระบกกระปูแดง
เอาเพิ่นสิเอาตัวนี้เอาตัวแม่เอาคลิปเอา
เอาเลือกเพิ่นได้ เพิ่นสิเลือกเอาแต่ตัวเมียพี่น้องมันจังมันเพิ่นว่า นี่บรรยากาศมันนี่ กระปูแดงยังมีแต่ว่าเริ่มสิหากินยากแล้ว โอ้ถึงว่าจะเป็นเท่าพี่น้องไอ้เท่ามีหลายเด้เท่าเป็นเท่าเป็นหมักพริกครับผมช่วงทางนี้เป็นปลาก็มีพี่น้องปลาเพิ่นดู หมักพริก กระติบเขางามๆครับผมโซนเท่านี้กระติบเขาของตาแม่แล้วเจ้าเขาเจ้าประจำพี่น้อง ไม่อ้อยไฟเต็มเลยว่าสิเป็นเห็ด เป็นเห็ดเป็นบักกะบกครับผมส่วนทางนี้เห็ดขาวก็มี ถ้าเป็นเห็ดบดเป็นจานละห้าสิบบาทครับผมถ้าเป็นกิโลเห็ดขาวกิโลละสองร้อยบาทครับผมของอยู่ของกิน โอ้เห็ดฟางกิโลละร้อยยี่สิบบาทก็มี ของอยู่ของกินมันจะเป็นเป็นเห็ด เห็ดบดครับผมเห็ดงามๆครับนี่ ว่าจะเป็นบักกะบก เต็มเลยบักกะบกของอยู่ของกินเพิ่น บักกะบก นอสารครับผมส่วนท่านนี้บ่จะเป็นนอสารเป็นหวายอ่อนๆครับ หลายแห้งพี่น้องเลย
สามสิบจ้า มันใหญ่หรือมันน้อยหัว
ปลาพี่น้องปลาแม่น้ำโขงที่เพิ่นหั่นให้แล้วสิก็มีนะครับของอยู่ของกินครับตามฤดูกาลเลย ก็สะอ่อนเลยพี่น้องว่าสิเป็นหมักหอย หมักตาลครับ หมักตาลก็มีพุ่น
เออมันบ่มี
หมักตาลเป็นถุงถุงละห้าสิบบาทก็มีครับผมว่าสิเป็นบักขามเปียก
นี่แต่เจ้าเนี่ยมาซื้ออีกได้หัวใหญ่อ่ะอีกได้หัวน้อยอ่ะ
บักขามเปียกก็มี
เจ้ามาไม่อยากได้หัวใหญ่
ไข่มดแดงเป็นเห็ดสุดแกงครับผมมีแข้งคอพี่น้องว่าสิเป็น มะร่วมก็มีพี่น้องเลย
ซอยเอา
นางจักจั่นนะครับ โอ้เขียดหมูครับพี่น้องเคยเคยกินเขียดหมู เขียดหมูเป็นถุงเหมือนไงเขียดหมูปักตาลนี่นะครับอ๋อส่วนหนูนาเพิ่น ว่าสิเป็นหนูนา หนูนาเพิ่นขายขายเป็นตัวบ่ครับนานี่ขายต้นต้นใหญ่ขายจักบาทได้ครับเนี่ย
ร้อยตัวน้อยตัวละร้อยจ้ะ
ตัวใหญ่ โอ้ยของของอยู่ของกินอาหารอีสานบ้านเฮาครับผมหลายแฮงพี่น้องพุ่นตัวหมูใหญ่เพิ่นได้เคยกินอาหารตามธรรมชาตินี่ครับนี่หรือว่าสิเป็นอันนี้ป๊าดถูกไข่มดแดงครับผมไข่มดแดง ไข่มดแดงจานละห้าสิบบาทบ่ครับผม อ๋อโถ หนูมึงใหญ่ๆตัวตัวละสองร้อยบาทครับผมของอยู่ของกินเพิ่นหลายแห้งเด้ พี่น้องเบาต้นครับ
อันนี้ว่าแม่หนูเลี้ยงแน่นี่หนูนา
อืม
อ๋อเราเลี้ยงหนู
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องเบาต้นพี่น้องมาผู้ว่ามาจากเมืองอุบลครับผมพี่น้องของอยู่ของกินครับผมมื้อนี้ ป๊าดโถพี่น้องมักตาล มักตาลเป็นปลาแก้วพี่น้องผู้ใดเคยกินเนี่ยปลาแก้วปลาแก้วมัก ขามเปียกเป็นถุงถุงละยี่ถุงละสี่สิบบาทครับผมโอ้ยบักขามเปียกผู้ใดอยากได้พี่น้อง หลายเถอะเด้บักขามเปียกเพิ่น ว่าจะเป็นบักขามเปียกเป็น เขียดอีหมูครับผม อื้อหอมยังเนาะ ผักด่างสุ่มมีหลายพี่น้องผักด่างสุ่ม ผักสุ่มด่างสุ่มเป็นกองกองละห้าบาทก็มีครับผม ของอยู่ของกินกันแบบตามฤดูกาลเลย กบพี่น้องกบโซนทางนี้เพราะว่าสิเป็นกบที่เพิ่น หั่นให้แล้วอันนี้เป็นกองเลย บอกกบโอ้ยบักละมดครับผมโซนทางนี้พี่น้อง เป็นเผือกเป็นคะน้าครับก้านบักใหญ่ๆเลยคะน้าเพิ่น เป็นคะน้าเป็นผักหั่นมันเด้อมันนี่ เบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านนาครับผมยามสายๆมาพี่น้องก็อยากซีบางๆแน่ครับผมพี่น้อง มื้อนี้สี่แยกพาพี่น้องมาเบิ่ง ของอยู่ของกินพี่น้องทางเมืองลาวเพิ่นเอามาขายเอาส่วนข้างบนนี่ส่วนใดสิเป็นพวกผลไม้พี่น้อง เป็นผลไม้เป็นหมากไม้เป็นถั่วเลียนเป็นหมากม่วงสินะครับผมของอยู่ของกินเพิ่นก็มีหลายเด้ ส่วนใดจะเป็นหมากม่วงหมากส้มครับผมส่วนท่านี้ เป็นหมากม่วงเป็นหมากหยังนี่แหละครับพี่น้อง เป็นหมากส้มเป็นจังซี่แหละครับ กิโลละยี่สิบห้าบาทครับนี่ เลือกไซส์ เลือกเป็นไซส์เป็นไซส์เลยครับผมของอยู่ของกินนะครับ เมืองบรรยากาศนะครับ อาหารทะเลครับผมพี่น้องส่วนตัวเองก็จะเป็นปลาหมึกเป็นกุ้งเลยนะครับ ผักหอมพี่น้องทั้งบ้านกลางเพิ่นเอามาขายครับพี่น้อง
พี่น้องบ้านนาดจ้า
โอ้พี่น้องมันนา พี่น้องของอยู่ของกินครับผมว่าสิเป็นบักพริกบักเขือครับผมโอ้ยเนื้อหมูส่วนทางนี้ เนื้อหมูสดๆเลย เนื้อหมูเนื้องัวเผาก็มีครับพี่น้องเนื้องัวเผาเป็นจานจานละหนึ่งร้อยบาทสูตรต้มก็มีเนื้องัวน้อยเนื้องัวเผาเนี่ยนะครับผม หมักถั่ว เป็นหมักถั่วหมักพริกหมักเขือครับผมพี่น้องสูตรตำส้มหมักพริกหยวกใช่ไหม โอ้ของกินของพี่น้องของกินขายแบบโบราณเลยหนังเข้มของอีแม่หนังเข้มพี่น้องทั้งมันพุดซิมเป็นมัดมัดละหนึ่งร้อยบาทก็มีสุดของกินหมักกระดำ ข้าวโพดต้มครับปลาแหลกหอมปลาแหลกนัวครับพี่น้องป้าดโถ บรรยากาศ แต่สายมาลูกค้าโซนข้างบนนี่ ก็มีหลายอยู่เด้ว่าสิเป็นหน่อแหนงแหนงหน่อไม้อ่อนๆครับ แหนงหน่อไม้ก็มีพี่น้องเป็นนกมุกหน่อไม้ของอีแม่แล้วเป็นเมล็ดกฐินจังซี่นะครับ บรรยากาศ ส่วนเท่านี้จะเป็นต้นไม้ครับผม ส่วนที่เขาขายต้นไม้ผู้ใดอยากได้อ่ะพี่น้องสิเย ส่วนใหญ่จะเป็นผักหอมพี่น้องส่วนท่านนี่ผักหอมเพิ่น ผักหอมหลอกไว้เป็นผักคะน้าว่าซั่นนะผักคะน้าหอยจูบโอ้ยบักกล้วย บักกล้วยหอมเพิ่นครับผมกล้วยหอมหวีได้ห้าสิบบาทก็มีสี่สิบบาทก็มีแล้วแต่ไซส์คันอันนี้ใหญ่เนี่ยก็ก็แพงขึ้นมานะครับผมผักหอมผักมีซีซอพี่น้องเพิ่นเอามาปลูกเองนะครับผมโอ้ยหมักมะระ มะระงามแฮงอีหลี มะระมะระจีนเพิ่นโอ้ยมักใหญ่ๆเด้พี่น้องของอยู่ของกินเพิ่น ส่วนนี้จะเป็นผักพี่น้องเพิ่นฝั่งมันกลางเพิ่นเอามาปลูกเองเพิ่นเอามาขายเองนะครับ
ไม่ทราบบาทจ้า
อ๋อตัวหลายเอง ของอยู่ของกินมันนะครับ อยากพามาลอดตลาดนัดบ้านนาด ถ้ามาถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่เยงนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม